ถึงแล้วนะคะ The Bliss ubon ค่ะ ไปค่ะ
ห้องสามหนึ่งแปดใช่ไหมคะถึงจะเราจะต่อ
ใช่เลย โอ้ กำแพงอะไรน่ารัก โอ้ น่ารักมาก มาถึงแล้วนะคะ ห้องสามหนึ่งแปดและรูมเมทของเรานะคะ น้องลูกตาล ดาวติ๊กต็อก <laughs> เข้าห้องมานะคะ ก็จะเจออุปกรณ์ค่ะ นี่ มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มีกาต้มน้ำร้อน แก้วชงกาแฟนะคะ แล้วก็ของกินเล่น ถ้ากินไม่พอก็ลงมาซื้อได้นะคะ ไดร์เป่าผม กระดาษทิชชู่นะคะ และนี่คือตู้เย็น ในตู้เย็นมีน้ำ มีเครื่องดื่ม มีราคาติดด้วยนะคะ อันไหนที่เสียตังค์ ภาพรวมจุดนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีโต๊ะวางของอเนกประสงค์นะ ทำได้หลายอย่าง แล้วก็อันเนี้ยเป็นจุดอ่านหนังสือนะคะ ตรงจุดอ่านหนังสือนี่ก็จะมีปลั๊กไฟให้อีกหนึ่งจุดค่ะ มีกระจกบานใหญ่มากนะคะ ส่องได้เต็มตัว แล้วก็เตียง ที่หัวเตียงมีปลั๊กไฟอยู่หนึ่งจุดฝั่งนี้ ฝั่งนู้นมีไหมเอ่ย เหมือนจะไม่มี ปลายเตียงก็มีทีวีนะคะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย หน้าต่าง ระเบียง ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าให้เยอะไปไหม มีตู้บนตู้ล่างนะคะ แล้วก็เป็นตู้ใหญ่ด้วย สามบาน แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำอ่างล้างหน้าใหญ่นะคะ แล้วก็น้ำอุ่น มีหมวกอาบน้ำสองใบ คอตตอนบัดนะคะ สองชุด แล้วมีแก้วน้ำแยกอีกสองชุดสำหรับแปรงฟัน เตียงนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้รับแขกนะคะ เอาไว้นั่งเล่นนั่งกินขนมได้นะ ข้างที่นั่งเล่นนะคะ ก็มีปลั๊กไฟอีกหนึ่งจุดค่ะ